วิ่งแม่พี่ เอาไม่มีคนรอให้ต้าละต้างานงอกละต้าต้องไปมาเองละ
ไอเหนือกูโดนดักกูโดนดักช่วยด้วยไอเหนือ
เอาแล้วมึง ไอ้ต้าระวัง
ผี
ไปไหนอะมันดักอยู่หน้าประต
กลัวผี
ู
เดี๋ยวเดี๋ยวรอเดี๋ยวรอเรากำลังไปเรากำลังไป
เร็ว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 ด่วนเลยด่วนเลยด่วนจีด่วนจี
แล้ว
มาเอ้เรา
กูจู้ผีแอะกูจู้ผีกูจู้ผี กูวิ่งมาแล้วกูไม่ต้องกูวิ่งมาแล้วกูอ่ะ
ต้ามาเร็ว
เฮ้ย
อาจจะเจอ Enderman ดักหน้านะเว้ย
ไม่เคยกลัวหรอกครับโทษที
ดื้อดื้อ
นี่เนี่ยมันหันมันหันหลังด้วยมันหันหลัง
มึงรอดู step นะนี่นี่มึงดู step กู step ซิกแซก
นี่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 
นี่เต็ปกู
นี่
เอาเรื่อง
ก็เต็ป
โอเคครับผมก็คลิปนี้ผมจะมาทำการเล่นเกม Roblox นะผมโดยที่ผมจะมาทำการเปิดหน้า แล้วก็เล่นเกมผีไปด้วยนั่นเองนะครับผมนั่นก็คือเกม The Maze แล้วก็ The Mimic นั่นเองนะครับผมแล้วก็ผมใช้สอง skin นี้ในการเล่นด้วยเนาะแล้วก็วันนี้เนี่ยผมมาเล่นกับเพื่อนอีกสามคนนะครับผมก็จะเป็นยังไงก็เดี๋ยวเราไปดูกันเลย
เฮ้ยไอ้ต้ากูเท่ไหม
เราไม่ติด
หล่อเฟี้ยวมากเลย
อีกแล้วอีกแล้วอีกแล้ว
<laughs>
มันคืน
อีกแล้วอีกแล้ว
ถ้าใครยังจำไม่ได้ก็กูเปลี่ยน
ลองกลับไปดูคลิปที่แล้วได้นะผมเป็นคลิปเอ่อ
skin
The Maze เป็นเกมผีเหมือนกัน
ว้า
<laughs> กลัวน่ากลัวน่ากลัวกว่าผี
หันมาโคตรน่า
เอ้ย
น่ากลัว
กูนี่กูไปนอกห้องมากูมองจากระยะไกลเห็นหน้าตาตกใจหมดเลย
<laughs> เออ
อืออือต่อยหน้าเลยนี่
โอ้ยรุนแรงพี่มืดรุนแรง วิ่งแม่พี่
อย่าอย่า
เฮ้ยเหี้ยไม่เดินตาม
ผี ผีมานี่ผีมานี่
เอ้ยพี่มืดพี่ไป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 
ไปเลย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 
เอาแล้วกูอ่ะ
ต้าต้าก็รีบมาเร็ว
ไปดิ
วิ่งกดอะไรวะ
เอา
ต้าต้ามาตรงบันไดต้ามาตรงบันได
มาเร็วๆไปเร็วๆ
มาตรง
เออกูต้องไปตรงบันไดใช่ไหมเฮ้ยภูเรามาแล้ว
ทุกคนดูวุ่นวายมาก
ใช่
โอ้ยต้าโดนผีไล่เร็ว
ล้าง
กูมาแล้วกูมาแล้วกูมาแล้ว
มา
เหี้ยหักคอแม่งเลยคอยาวนักสัตว์
ไม่ต้องห่วงไม่ต้องห่วง ผีอีกหนึ่งตัวหน้าตาน่ากลัวกับผี
เฮ้ยเดี๋ยวหักคอเลย
ผีไม่ใส่แมส ผ่าน
ดูหน้าผีดิผีตัวหนึ่ง
ปะ ไปตรงไหนกูไปตรงไหนต่อ
กูไม่ใช่ผีกูเป็นคนไหม
จำไม่ได้แล้ว
ที่กูจำได้น่าจะแถวนี้มั้ง
เออเป็นคนใจเกเรด้วย
คือตอนนี้พี่มืดเปลี่ยน skin นะครับผม
สกินกูไม่มืดนะเว้ย
โคตรเท่าเลย
เอ้ยพวกคุณมาเร็วเดี๋ยวคนละทางกันเลยยึดเก้
คนละทางนู่นเนี่ย
กูไปกับพี่มืด
โอ้โอ้
อ้าว
โอ้ ดูเจ้าสเก
อะไร
เกิดกวนเนื้อเทเมตเอฟซีไป
ลุงเหนือกลัว อย่าอย่าอย่า
ลุงยาอันติเมตซี
อย่าอย่า
ไปมามา
ต้องรู้
เฮ้ยผีผี
ไป
ผีไป
เอ๊ะ
ไหน
แล้วเราล่อไปได้
โอ้ย
ล่อกูล่อกูล่อตอนนี้กูล่ออยู่
ลาเขาละ
เฮ้ยหน้าหักคอที่หายเลย
กูก็ตามพอดีไปเนาะ
มันด่ากอ่ะโคตรไกลเลย
สรุปผีหรือไก่
เดี๋ยวกูอัดหัวเลย
รออยู่รออยู่
มันน่าจะมีมอสหักคอไอ้เหี้ย
<laughs> มอดหักคอเฉยมอดใน
มดหักคอเหรอ
มุดคอ
Roblox มีจริง
อ่ะ
เหนือเหนือไปดูอะไร
เหี้ย
แก
อ๋อนี่กูต้องมาเอากุญแจตรงนี้
เพื่อน
มันไปแล้วมันไปแล้วมันกลับไปแล้วมันกลับไปแล้ว
โอ้ฟักโอ้ย
คือถ้าประตูเปิดไม่ออกนี่กูร้องเลยอะ
โอ้ยโอ้ย
ไม่เหรอ
เอ้ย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 
ประตูไม่เปิดโอ้
เฮ้ยกูรอดกูรอดกูรอด
กูอยู่ไหนกันเนี่ยช่วยกูด้วย
กูอยู่ในประตูนี่แล้ว
กูไปล่อเช่นเดิม
กูไปดิ
ภู ภูโนสเก
ตูนี่เนี่ยไอ้พวกมึงอยู่ไหนกันเนี่ย
ต้าต้าเร็วๆต้าเร็วๆต้าเร็ว
มึงอยู่ไหนมึงอยู่ไหนเหนือ
พวกมึงอยู่ไหนกันเนี่ย
ๆเอาไม่มีคนล่อให้ต้าละต้างานงอกละต้าต้องไปมาเองละ
ไอเหนือกูโดนดักกูโดนดักช่วยด้วยไอเหนือ
เอาแล้วมึง ไอ้ต้าระวัง
ไปไหนอะมันดักอยู่หน้าประต
กลัวผี
ู
เดี๋ยวเดี๋ยวรอเดี๋ยวรอเรากำลังไปเรากำลังไป
เร็ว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 ด่วนเลยด่วนเลยด่วนจีด่วนจี
แล้ว
มาเอ้ย
กูจู้ผีแอะกูจู้ผีกูจู้ผี กูวิ่งมาแล้วกูไม่ต้องกูวิ่งมาแล้วกูอ่ะ
ต้ามาเร็วนี่เยอะ
เฮ้ย
เร็ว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 
ผีหนีผี
กูจู้ผี
เหลือแค่ภูรอภูต้าอย่าเพิ่งเข้า
กูไม่น่าออกไปเลยกูจู้ผี
ภาษาญี่ปุ่นอ่านว่าอะไรมะฮิมิโนโตะ
รู้ไหม รู้ไหม
ยิมิน
คิมิโนะ
ไปแล้วฮะ
อ๋อตรง
กล้า
ตากู
เออกูจำได้ตรงนี้มี jump scare ด้วยว่ะ
ซามูไรปะหรือว่าอะไร
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
ซามูไรเฮ้ย
อุ้ยตกใจ
เออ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 ขนาดกูปิดตา
ตกใจเลยเมื่อกี้โอ้โห
ปิดตาไม่ทันอ่ะ
ปิดตรงปิดตาอะไรกูเต็มเต็มเบ้าหน้ากูเลยตัวโคตรแดง
กูกูไปเร็ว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 เราต้องเดินสวนทาง
เอากูล่ะ มึงวิ่งไปนี่ไม่รอกูเลยเนาะ
มันจะไม่
เฮ้ยพวกมึงรอกูด้วยไอ้เหี้ย
รอกูหน่อย
โอ้ ไปเร็วมาเร็วมาเร็ว
ว้าย
เหี้ยกูว่า
สามตัวนั่น
เอาผีผีผียังไงยังไงยังไงอ๋อ
ว้าย
no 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 no
เฮ้ย
เฮ้ยเอากูล่ะ
ทางงาน
เอาแล้วกูล่ะ
เราไปช่วยตากัน
เดี๋ยวเดี๋ยวไม่ไม่ไม่เรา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 จะไปช่วยต้า
นี่เราหันเราหันหลังให้เราหันหลัง
มึงรอดู step นะนี่นี่มึงดู step กู step ซิกแซก
นี่นี่นี่
นี่ step
นี่
นี่เอาเรื่องตัว
จุก step จุก
เออ
เนี้ย
step จุก
เออ step step เออ
เออไป let's go จ้า baby
มาแล้วมา step ดู step
ชิวๆผีนี่มันโง่
เดี๋ยวไป
มืดมาเร็ว
อยู่แล้ว
เจอประตูแล้ว
เย่ นี่ไงอย่าบอกว่าต้องหาซากุระอีก
ตูเนเธอร์
หา blue butterfly
ดู butterfly
นี่อะไรอ่ะ
Blue butterfly เรามีแต่ white butterfly
butterfly butterfly
กูไปก่อนเลย
พี่มืดมานี่พี่มืด
ละละอะไร
ไปไหนเนี่ย
เอา
ภูนำทางเลยเอ้ยพี่มืดก็ได้พี่มืดไม่กลัว
ฮัลโหล ไม่กลัวก็เฮียละกูพร้อมกรีดหมดได้ทุกมือ โอ้นี่ไง blue butterfly
เดี๋ยวแล้วแล้วประตูด้านหน้า
ไอ้นี่ห้องเนี่ยห้องเนี่ย
ลองเปิดเข้าไปดูสิมันจะเจอกับบันทึกพิศวง
เอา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 ปิดประตู
โอ้ยไอ้เฮีย
อ่ะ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 โอ้
เอา
โอ้
คือคือด้านในหน้าจริงตรงนี้พี่มืดนำ
เปิดมา
ทำทำเฮียอะไรสัตว์
โอ้ jump scare เหรอ
อ๋อ
จริงๆด้านหน้าไม่มีอะไรเลยบอกเลย
อ๋อ
พวกมึงก็เดินไปก่อนสิ
เออไม่มีอะไรก็ไปดิ
เออมันไม่มีอะไร
เออไม่มีอะไรก็ไปดิ
มันไม่มีอะไร
มันแดงเฉยๆเฮลบอยล่านิดเดียวมันสะท้อนแสง
มันแค่แดง ด้านหน้ามีพยูนอยู่ป่ะไปหาพยูนกัน
เออนั่นไงนั่นไง
พยูน
ไว้ ยายารอกูหน่อยรอกูหน่อย ไอ้เนี่ย
พยูนมาที่โอ้ตกใจ
อะไรอะไรเดี๋ยวกูหักคอแม่งเลย
เอา
เฮ้ยกูเจอกูเจอใครไม่รู้อ่ะ
เออเราอยู่คนเดียว
เฮ้ยใครก็ได้มามาไอ้ท่อที่ไอ้ต้ามันโดนดักได้ไหม
กูเจอผู้เล่น ท่อไหนกูไม่รู้กูจะไปรู้อะไร
ได้แล้ว
ไอ้ท่อที่มึงโดนนกฮูกแล้วก็เอนเดอร์แมน
ผีมาก็คือเกมนี้มันไม่มีความน่ากลัวกูถาม
เฮ้ยเหี้ยตกใจ
เฮ
ตกใจ้คน
ยนั่งนี่นั่งนั่งอ่ะนั่ง
โอ้ดูทรงจากพระรัตนตรัยละไม่น่าดีแฮะ
ชื่อมันบังหน้าเราอะ
เออเออไอชื่อเอ้ยเอ้ยกูเห็นชื่อใครไม่รู้เดินผ่านหน้ากูไปอ่ะ
อ๋อไม่ใช่เราแล้ว
โอริเล่
ไม่ใช่เราละเราอยู่ข้างบนอยู่พี่มือ
เฮ้ย
ผีมา
โอ้ยใครเนี่ย
อาบูบูไปเลยไปเลย
ไปเลย
ตั้งอยู่ในยังอยู่ในซอกในหลืบใช่ไหม
กูอยู่แถวนี้แหละเฮ้ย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 
โอ้ย
เฮ้ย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 
พี่มืดระวังนะอาจจะเจอ Enderman ดักหน้านะเว้ย
ไม่เคยกลัวหรอกครับโทษที
ดื้อไม่เคยกลัวแต่มึงกรี๊ดแตกเลยนี่เลยนะ
ไม่อะ
ว้ายอยาอยา
ไม่เท่าไรนะ
เราหาเรื่องไป
เฮ้ยเดี๋ยว
ตาย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย Enderman
เดี๋ยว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 
โอ้
เฮ้ย Enderman หมดตี้นะหมดตี้หมดตี้
โอ้โอ้
Enderman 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 มาตี้มาตี้
ไอเหนือไอเหนือ
โอ้เฮ้ยทางตันรอดแล้ว
วงแตกเลย
โอ้
เออ
กูเลยอยากชอบเลย
<laughs> หมดตี้
เกือบตายวงแตกเลยเฮ้ยไอ้แนโนะนำหน้าเลยแนโนะไม่กลัวผีเพราะแนโนะเป็นลูกซาตาน
เห็น
ลูกซาตานแต่ไม่กรี๊ดแตกเนี่ยนะไอ้เหี้ย
ไปดี
กูไม่มีถ่าน
มัน
มึง
ไฟฉายไอ้ถ้ากูมีถ่านนี่กูวิ่งรอบแมปเลย
ก็แค่แถวนั้นแหละ
หาหาหาไอ้ที่ทุบอะหาไอ้ทุบไอ้ที่ทุบอะ
เอา ทัน
คือถ้าถ้า
โอ้ยผีผีผี
ถ้า
อะ
ผีผี
โอ้ โอ้ ไอ้ฮู
มันคนมันโคตรเยอะแล้วมันอัดกันอยู่ในรูอ่ะโอ้
จะออกแม่งเสือกดันเข้าไอ้เหี้ย
เออ
กูจะเข้าแม่งเสือกดันออกไอ้สัส เอาไอ้ไอ้ไอ้แดงมัน
ว้ายผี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 
อะ
ไป
ไหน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 ข้าเชื่อเจ้าหมอ
ใช่ปะวะ เมื่อกี้กูเห็นอะไรไม่รู้ขาวๆอ่ะขาวจ้วยเนี่ยมึงลองออกไปดูมึงจะได้รู้ไง ตาโบโบหน่อยอุ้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 ย
กูอยู่ไหนเนี่ยกูจะไป
อุ้ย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 
จะไปอยู่ด้วย
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
อุ้ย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 
อุ้ย
เฮ้ย
โอ้
นี่ไงตรงนั้นแหละ
ไอ้เหี้ยโดนนกฮูก
ยา
เออ
โดนนกฮูกฆ่ากูจะไปเจอพวกมึงแล้วเนี่ย
ต่อหน้าต่อตา
โดนดักหน้าเลย
เหนือป่ะ
สามสองหนึ่ง
ไปกัน
เจอทาน
Let's go
เอาไอเหนือไปคนเดียวเลย
ไอ้
อุ้ย
เหี้ยแบตเมาส์หมด
แบตทั้งหมดไม่ใช่แบตไฟฉาย
พี่มือนะ
อยู่อยู่กับคุณผู้หญิงคนหนึ่งใครไม่รู้
อุ้ยผีผีไอ
แนโน
Enderman
โอ้
มึงจะผลักกูทำไมไอเหนือเฮ้ย
นำโชค
ผีผีเอ๊ะ
ตกใจเสียงต้ามาเลยเหรอ
ตกใจเสียงมึงอะไอ้เหี้ย
ไอผีอ่ะ สองทางเลย
ตกใจว่ะ ทางนี้มีทางนี้มี
ใจ
สองทางเลยไหมล่ะมึงโคตรโกง
ไอ้ไอ้ภูแล้วแล้ว password อะไรของมึงนั่นนายอยู่ไหนวะมึงคิดจุกูวันนี้
เลยคิดจู้เบเบ้หรือเปล่า
ฝรั่งคิด
เอาลองฝรั่งไงเนี่ย
ฝรั่งไม่โทษฝรั่ง
<laughs> สรุปใครผิดวะ
กูเจอหิน
ขอเล่นอีกประมาณสิบนาทีขอแบบหนักๆเลยนะ คือกูกำลังบ่นอยู่เลยว่าขอสิบนาทีได้ไหมแต่ว่าผีมันวิ่งมาแล้ว <laughs> ผีลอยหลังผีไก่
เร็วๆพวกมึงรีบๆเล่นดิกูจะไม่ไหวละปวดขี้
กลัวจนปวดขี้อ่ะ
ผู้อย่า
กูไม่ได้กลัวกูแค่จุกไม่ทันหนีไม่ทัน
นกฮูก
ไอเหนือไอ Enderman เนี่ยมึงมึงไม่ต้องจุกอะไรหรอกมันวิ่งเร็วเกินเฮ้ย
เอ้
โอ้
ยพี่
เจออินเดียแล้ว เจอเอ็นเยียแล้ว
เย่บาบาบอย
และไอ้ภูแม่งก็โดนนกฮูกฆ่าตายแล้วมั้ง
เอา
อืม
นี่ตรงนี้ไม่มีตรงนี้ไม่มีตรงนี้ปลอดภัย
จะ
เฮ้ย
หวาน
กูแตกละ
หน้าผี
โอ้ยไอเหนือ
เจอขวานใช่ไหมล่ะ
อุ้ยหาย
เจอเจอขวานใช่ไหมล่ะกูเข้ามาด้านในกูเข้ามาเอาขวานไอหินอีกละ
ไอเหนือกูตายแล้ว อันนี้อะไรวะ ก้อนหินเราทำอะไรได้อะ
มา
ตันผีไง
เอาสตันผีได้เหรออ่ากูต้องมึงต้องเจอ
ลองลองไหมล่ะ
step กู Enderman ไหมเฮ้ยกูอยากเจอ
<laughs> เริ่มห่าวแล้วเริ่มห่าว
เดินแล้วมึง แล้วมึงก็กรีด
ไม่เคยกินครับโทษที
ปั๊มได้ไหม ไม่เอาได้ไหม
สม
บนอย่างพี่เว้ย
ว้าผี
โชค
โอเค
อีโง่ทำหูกูแตกมาหลายรอบแล้ว
เสียงนกฮูกเสียงนกฮูก
เตรียมอาวุธ
เสียงนกฮูกอ่ะมันอยู่แถวเนี้ย
โอ้ยน้องฮูมันกระจอก
ไหนยังไม่มีเลย
ไอ้ผีผีผี
มาดิมาดิโอ้ยเอ้ย
โอ้ย
ไม่คือไม่คือเมื่อกี้กูโยนหินไปไหนไม่รู้กูมองไม่เห็น
ตายเลย
<laughs> กูก็แบบหยิบหินมาปาไปเลย
เราเป็นผู้รอดชีวิต
โอเคนะผมก็สำหรับคลิปนี้ก็ใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยผมก็ใครที่อยากให้ผมเปิดหน้าแบบนี้อีกก็สามารถคอมเมนต์ได้นะครับเออผมอาจจะเปิดหน้าแล้วก็อาจจะไม่เปิดบ้างนะครับเนื่องจากกล้องเนี่ยมัน frame rate ต่ำนะครับมันมัน frame rate ต่ำเนี่ยเห็นไหมเวลาผมขยับมือเงี้ยมันก็จะกระตุกกระตุกเห็นปะคือเอาจริงๆอ่ะผมอยากได้กล้องแบบประมาณแบบหกสิบเฟรมอะไรเงี้ยเออแต่แต่คือกล้องนี้มันเถาเกินไปอ่ะมันแบบมันได้แค่นี้จริงๆถ้าพัน sub ก็อาจจะทำอะไรมากกว่านี้นะครับแล้วก็นั่นแหละอันนี้ก็อันนี้ร้อย sub ก็เอาแบบนี้ไปก่อนแต่คือผมแบบตกใจมากเลยนะแบบอยู่ๆก็แบบร้อยอ่ะกูแบบกำลังนั่งอยู่เฉยๆอ่ะนั่งเรียนอยู่เฉยๆแล้วแบบจะไปดูคลิปตัวเองเรื่อยๆอะไรเงี้ยอยู่ๆแบบเฮ้ยร้อยเฉยเลยอ่ะอะไรเงี้ยเออแล้วพอมาดูตอนนี้เท่าไหร่แล้ววะประมาณร้อยสี่สิบกว่าจะร้อยห้าสิบแล้วอ่ะเออเร็วสุดๆนะผมผมรู้สึกว่าเออแค่นี้มันก็เร็วแล้วแหละแต่ว่ามันอาจจะไม่ได้เร็วเหมือนคนอื่นหรอกแต่ว่าผมทำเท่าที่ได้แล้วกันก็ตอนนี้ก็คือผมเป็น skin แนโนอยู่เนาะก็เลยทุกคนก็เลยแบบแอบกลัวผมนิดนึงก็จะเป็น
ไม่กลัวหรอกไอ้เหี้ยนั่นอยากมั่นหน้าว่ะ
แล้วก็
แม่ง
skin เก่าผมจะเป็นอีก skin หนึ่งนะจะเป็นแบบว่าไอ้แก่อีแก่แบบไม่ใส่เสื้อใส่แต่บ็อกเซอร์
โอเค
แก่หรอ
แต่รอบนี้คือมาแบบแนโนนะครับแต่ว่าคือแนโนธรรมดาก็แบบไม่น่ากลัวเราต้องเอาแนโนแบบว่าหน้าเทา
เน้นด้วยฉบับหาตีนไอ้เหี้ย
ๆโอเคก็คลิปหน้าผมอาจจะมาเปิดกล้องอีกนะครับใครอยากให้เปิดก็เดี๋ยวจะเปิดกล้องเรื่อยๆโอเคงั้นก็คลิปนี้ไปแล้วครับ